Quechua
Quechua แล้วก็อีกอันนึงเป็นของ K สวัสดีครับทุกคนนะครับ
เคทู
ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
ไปกับแฟนค่ะ
<laughs> ไปกับแฟนนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหน <laughs> เออช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงรีวิวนิดนึงนะครับทุกคนเนาะสำหรับวันนี้เราว่าจะมารีวิวอะไรเอ่ย
อืม วันนี้เราจะมารีวิวเต็นท์ที่เรามีอยู่ในมือแล้วนะคะทุกคน
เออหลังจากที่น่าจะเคยซื้อไปน่าจะเกือบเกือบสองปีแล้วใช่ไหม
ใช่
เออแล้วก็ออกทริปไปหลายทริปแล้วแหละนะครับเดี๋ยววันนี้เราว่าจะรีวิวเต็นท์ของเรามีสองยี่ห้อนะครับทุกคนก็คือเป็นของ Quechua ใช่ไหม
Quechua
Quechua แล้วก็อีกอันนึงเป็นของ K2 นะครับเรื่องของราคาเนาะอันนี้ของ
เคทู
Quechua ประมาณกี่บาทนะตอนที่เราซื้อประมาณสองปีแรกๆประมาณสองพันหกร้อย
สองพันหกป่ะอันเนี้ย
ประมาณนี้เนาะเออแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะเพราะว่าเต็นท์มันก็จะแบบปรับ
อ๋อ ใหม่ๆไงรุ่นใหม่
ปรับเปลี่ยนรุ่นใหม่ๆเรื่อยๆเพราะว่าเราซื้อประมาณสองปีแล้วแหละส่วนรุ่นนี้เป็นของ
เออ ชูดีไลท์
เค ทู D-Lite นะครับอันนี้เป็นของ Quechua Alpinest สอง เอ็กซ์ แอล
ดีไลท์
สามพัน
สามพันเจ็ด
เท่าไหร่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย เนาะถ้าถ้าจำไม่ผิดเนาะอืมอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของราคาตอนแรกที่เราซื้อจริงๆเนี่ยคืออันนี้
อืม
<laughs> รายละเอียดคร่าวๆคือน้ำหนักอันนี้ประมาณกี่กิโลนะสี่
สี่จุดสี่
สี่จุดสี่ กิโลนะครับทุกคนซึ่งตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างหนักใช่ไหมเราก็เล่ยรู้สึกว่ามัน
ใช <laughs>
<laughs> เวลาเดินทางด้วยแบบมอไซค์แบบเนี้ยพอคนขับมอไซค์นานๆไปมันก็ต้องการความเบาใช่ไหมเออเราก็เลยลดลงมาอันนี้สำหรับสองคนจะอยู่ที่
อืม
สามจุดสอง กิโลนะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆราคาน้ำหนักแล้วก็ถ้าเป็นความกว้างความยาวอะไรต่างๆสเปคเขาก็น่าจะประมาณนี้นะครับความยาวสองร้อยเจ็ดสิบนะครับด้านนี้หนึ่งร้อยสี่สิบก็ด้านนี้อีกหนึ่งร้อยหกสิบส่วนความสูงอันนี้สูงประมาณหนึ่งร้อยห้าเซนก็คือเหมือนเวลาเรานั่งในเต็นท์อะไรประมาณนี้
อืม
อันนี้คือของ Alpinest สอง เอ็กซ์ แอล นะครับของ Quechua แล้วก็
เคทู เหรอ
ของ K ทู Delight อันนี้สำหรับสามคนเหมือนกันแต่นี้ก็เป็นไงสองคนใช่ไหม
สองคนแต่มันมีที่เหลือ
แต่มันก็ยังมีที่ว่างใช่ไหม
ที่เหลือในการวางของอะไรเงี้ย
อืมอันนี้ก็จะเป็นสำหรับสามคนน่าจะประมาณสามเมตรกว่ายาวๆรวมกันแล้วก็อันนี้อีกสองเมตรสิบนะครับทุกคนสูงก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันเพื่อเป็นการคร่าวๆเดี๋ยวน่าจะกางเต็นท์ให้ดูแล้วกันเนาะว่าเป็นไงจะได้เห็นชัดนะครับทุกคนเดี๋ยวก็มาดูวิธีการกางอันแรกนะครับทุกคนตอนแรกๆอ่ะตอนที่ซื้อมามันก็ <laughs> ดูนางครับทุกคน
มันจะหนักนะ
ตอนแรกๆที่ซื้อมามันก็จะแบบกางงงๆนิดนึงนะครับแต่ถ้ากางแล้วสำหรับใครไม่ใช่มือใหม่มันก็สบายแล้วแหละนะครับ
เฮ้ย สบายจริงๆอ่ะ
สบายมากนะทุกคน
เฮ้ยแกมันดีจริงๆนะ
นี้ก็จะเป็นอันนี้เชือกของเรา
ไม่ได้กางมากี่ปีแล้วอ่ะอันนั้นนะไม่ได้ใช้เลย
นานแล้วนะครับที่อันนี้ไม่ได้ค่อยได้ใช้
น่าจะปีกว่าแล้วนะ
แต่อันนี้ก็จะเป็นถุงนะครับทุกคนแล้วก็ก็จะมีเชือกรัดไว้นะครับมีอะไรบ้างมันก็จะมีตัว inner ใช่ไหมเธอ
แล้วก็ผ้าคลุมมันอะ
เออผ้าคลุมหรือ flysheet ใช่ไหมที่เขาเรียก
อืม ไม่สบายอะ
อันนี้ก็จะเป็น inner นะครับ
แต่อันเนี้ยมันร้อนมากเลยนะ
เอออันเนี้ย
เหมาะแก่การกางเวลาแบบหน้าหนาวอะ
เออหน้าหนาวหน้าฝนได้หมดสำหรับของ Quechua นะทุกคนแต่ของ K2 อ่ะรู้สึกว่ามันน่าจะหน้าร้อนได้ใช่ไหม
ได้แค่หน้าร้อนฝนก็เอาไม่ได้นะ
แล้วก็จะมีตรงเสา เสาเยอะมาก นี่อ่ะเธอใส่ฝั่งนู้น แล้วก็ เอาตัวนี้จิ้ม
อืม
เสาสองเสาก็ได้ แล้วก็กลางฝั่งนี้ ใส่ตรงนี้ให้ครบทุกเสานะครับทุกคน ตอนนั้นเราไปซื้อที่ไหนนะโลตัสบางใหญ่ใช่ไหม
โลตัสบางใหญ่
เออตอนแรกก็งงๆนะทุกคนพี่เขาแนะนำดีมากเลยนี่แล้วก็
ไม่ใหญ่เลยเนาะไม่ได้กางมานานมากอะไม่ใหญ่เลย
ล็อกเสร็จสับน่าจะเรียบร้อย ไม่ได้กางนานก็จะงงๆนิดนึงนะ
เออด้านไหนเนี่ย
สำหรับ
อุ้ยอันนี้มันร้อนจริงดูผ้าอย่างอย่างหนา
เออ ผ้าอย่างหนา
ของดีอยู่ดีเลย
เกาะตะขอให้ครบ แค่นั้นเอง
อืมแล้วก็จะมีข้างหน้า ที่ทำโค้งๆอ่ะ
ใช่ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะด้านหน้าใช่ไหมเราต้องหารูก่อนใช่ไหม
นี่เธอต้องเอาไปสอดในนี้นี่นี่นี่
อ๋ออ่ะเธอสอดไว้ก็ได้ ดันอย่างเดียวนะ
ดุดัน
โอเค
ทำไงอ่ะ
แล้วก็จะมีน็อตตรงเนี้ย ล็อกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันยังไม่เข้า
<laughs> ได้ไหม
อ่ะได้ละเฮ้ยมันดีมันดีไม่ได้ใช้นานเว้ย
นี้ก็ น่าจะเสร็จแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Quechua ของเราคร่าวๆ
เออมันแคบเนี่ยลองกางอันนี้ใส่ดีว่าแบบ
เดี๋ยวขอกางอีกอันหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะค่อยเปรียบเทียบกัน <laughs> ว่าความใหญ่ความเล็กใครชอบแบบไหน
อืม
ด้านนอกด้านในอะไรต่างๆพอจับเนี้ยรู้สึกว่าสัมผัสแรกเบาเลย
เบามาก
โอเค นี่
แล้วก็น่าจะเร็วกว่าไหมอ่ะ
อืมมัน
ลองดู
เป็นผ้าบางๆแบบนี้
เนี่ยผ้ามันจะบาง
แต่รู้สึกว่าอันนี้น่าจะกางง่ายกว่าใช่ไหมเธอมันไม่เยอะ อ่ะเราดูอีกทีนึง
ด้านไหนด้านหน้า
เดี๋ยวมาดูว่ามันมีกี่ประตูอะไรข้อดีข้อเสีย
กางก่อนแล้วกันค่อยๆหมุนเฮ้ยดูอันนี้ใหญ่กว่า
เออกางก่อนแล้วกันทุกคน มันก็จะมีเสากับสมอนะทุกคนแต่แนะนำว่าสมอบกอ่ะเวลาเราไปกางตามสถานที่ที่รู้สึกว่าแบบดินมันแข็งๆหรือที่เป็นทะเลหรือเป็นทรายแบบนี้แนะนำควรซื้อสมอเพิ่ม
ทำไม
เพราะว่าของเราแบบซื้อไปแล้วมันแบบถ้าดินแข็งรู้สึกว่ามันจะตอกไม่เข้าใช่ไหม
เอาแล้วทะเลมันจะแข็งยังไง
ทะเลมันก็ตอกไม่ลึกไงจำได้ไหมที่เราไปสวนวังแก้วตอนนั้นอ่ะ
อ๋อ แต่เราเอาตัวนี้ไปนี่ตัว K2 ไปเอ้
ใช่ ก็คือ
Quechua
สมอสมอมันมันสั้น
ชัว
แล้วมันก็ปักไม่อยู่
อ่า โอ้โหอันนี้ก็ยาวเหมือนกันนะแต่ว่ามันมีแค่อะไรแค่เนี้ย
อืม
มันเบาอ่ะขนาดแค่เสาอ่ะยังเบาเลย
ใช่ทีนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมปักที่แต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นอันนึงเป็นคล้ายๆเป็นตะขอแต่ตรงเนี้ยจะสอดใส่รูใช่ไหม
อือฮึ
ใช่ตรงเนี้ย
ความแข็งแรงฉันว่าก็ต้อง Quechua
อ่ะเธอใส่ตรงนี้เลยก็ได้ สักรูสองรู
กลัวน้องดีดหน้ามาก โอ้โหอันนี้อันใหญ่กว้างเย็น <laughs> เบา
แค่เห็นภายนอกเขารู้สึกว่า
เออมันโล่งเนี่ยมันเป็นมุ้งตรงเนี้ย
มีความ โปร่งความโล่งอ่ะส่วนตรงเนี้ยก็รัด
แล้วคือเอ่อของ K2 อ่ะมันเป็นสองประตูแต่ถ้า Quechua ประตูเดียวถูกไหม
ใช่
มันก็เลยแบบลมอาจจะไม่ได้เข้าเยอะมันก็เลยกันฝนกันลมกันกันหนาวอ่ะ
เดี๋ยว ให้เสร็จทีเดียว เอาตรงนี้คุมเราก็จะได้เอาทีละจุดเลยเปรียบเทียบกัน <laughs> อันนี้ทริปล่าสุดเราไปไหนนะ ภูกระดึง <laughs> แต่
โอ้ใช่หลุดมาจากภูกระดึง
แต่ไม่ได้เอาเต็นท์ไปไหมที่เราไป
เอาไปสิ
เออเอาไป
ให้ลูกหาบแบกขึ้นไป
<laughs> ถ้าแบกขึ้นไปเอง
เฮ้ยเธอเอาด้านนั้นมา อันนี้ถ้ามีแบบเสาอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
เสาด้านหน้า
อืม
โอเคครับทุกคนอันนี้เราก็ <laughs> กางเสร็จเรียบร้อยนะครับ
วันนี้เราจะนอนคนละเต็นท์
<laughs> อันดับแรกอะมองตามสายตาอันไหนสูงกว่ากันความสูง
อันนี้สิอันนี้สูงกว่า
อ่าแสดงว่าเวลาเราเข้าไปด้านในเนี่ยมันก็น่าจะโปร่งกว่าใช่ไหม
อืม
ใช่
อันนี้รู้มองแล้วรู้สึกอบอ้าวมาก
<laughs> ใช่พูดถึงเรื่องของการกาง Quechua เหมาะแก่หน้า
หน้าหนาว
หน้าหนาวกับหน้าฝนส่วน
K2
K2 ก็
เหมาะกับหน้าร้อนเลย
หน้าร้อนหน้า
ฝนก็เอาไม่อยู่นะเนี่ย
ใช่
แค่ไปภูกระดึงเอาโดนหมอกอะซึมเลยนะ
มัน มันก็พอได้แต่ไม่ไม่ดีเท่า Quechua แล้วกัน
อืม
แต่หน้าหนาวก็พอได้ระดับหนึ่ง อันแรกถ้าเป็นจุดจุดสังเกตก็คือประตูประตูอันนี้จะมีกี่ประตู
อันนี้มีสองประตู
สองประตูหน้าหลังใช่ไหม
ใช่ใช่มันเปิดได้สองอันเนาะ
ใช่อ่ะอันนี้
มันก็จะลมโกรกหน่อย
อันนี้ด้านหน้า
อันนี้คือด้านหลังก็คือเปิด
แล้วก็จะเป็น ด้านหลัง แบบนี้นะครับส่วนของ K Quechua ไม่มีนะครับทุกคนใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยแต่จะมีเป็นแค่แบบช่องลมเล็กๆใช่ไหมที่ให้อากาศระบายเข้าได้
มัน แค่นี้
ตรง อืมตรงด้านล่างมั้งแล้วก็ตรงจุดยึดแต่ละจุดอะถ้าเป็นของ Quechua มันจะเป็นคล้ายๆเป็นเป็นสมอขึ้นมาแล้วก็ตรงตัวเนี้ยเกี่ยวเข้าไปล็อกแต่ถ้าเป็นของ K2 มันจะเป็นตรงเนี้ยติดกับผ้าแล้วก็ตรงเนี้ยสอดเข้าไปแล้วก็จะเป็นตรงเนี้ยกิ๊บล็อกส่วนตรงเนี้ยเป็นตะขอนะครับทุกคนก็จะเป็นเหมือนกันทุกจุดเลยแล้วก็มันก็จะมีเชือกรัดอะไรต่างๆเหมือนกันนี้ก็คือลักษณะภายนอกไปมาดูด้านในเธอฮะเอาอันนี้ก่อนก็ได้ที่มันน่าจะไม่ร้อน
โอ้ยมันต้องเปิดสองอัน
อันนี้ก็คือถ้าเรามีเสาทาร์ปอะไรต่างๆก็ยื่นออกมาได้นิดนึงนะครับทุกคน
อืม มันก็จะดูเหมือนมีอะไรนะ
ใช่
มีทาร์ปข้างหน้า
มีทาร์ปเล็กๆไว้สำหรับแบบนั่งทำอาหงอาหารอะไรแบบนี้ให้เห็นชัดเจนเลยนะครับอันนี้ไม่ได้เอียงกล้องเลยนะทุกคน ก็คืออยู่ตรงกลาง
แล้วก็เปิดเข้าไป
อยากเปิดเข้าไป
เค ทู
นี้ก็คือจะเป็นแบบนี้นะทุกคนนี่ด้านใน
ร้อน ก็โล่งๆนอนได้สามคนอะ
นอนได้สามคนก็คือไม่เบียดกันนะแต่ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นที่แบบเป็นตาข่ายให้เห็นระบายอากาศน่าจะได้ดีความโล่งอะไรต่างๆฝั่งนู้นก็จะเป็นประตูแล้วก็ตรงนี้มันจะมีประตูสองชั้นใช่ไหมเธอมันจะเป็นชั้นของปิดทึบแล้วก็อีกอันนึงอ่ะ
นี่หรอ
จะเป็นแบบให้เห็นเป็นตาข่ายอ่ะลองเข้าไปดูก็ได้
อันเนี้ยก็จะเป็นของตาข่าย
อืมเป็นตาข่ายนะครับทุกคนตรงนี้ เผื่อแบบเวลาเราร้อนๆแบบเนี้ยใช่ไหม
อืมก็กันยุง
ก็จะ ใช่กันยุงได้ระดับหนึ่งอันนี้ก็คือของ
K ทู
K2 นะครับก็ลองดูว่าชอบแบบไหนแล้วกัน <laughs> เต็นท์ไม่มีอันไหนดีที่สุดนะครับ <laughs> แต่มันมีหลายประเภทให้เราเลือกใช้ตามการใช้งาน
อืม
อยู่ที่ว่าเราจะชอบแบบไหนมามาดู Quechua บ้างนะครับ Happiness สอง เอ็กซ์ แอล แต่เนื้อผ้าตัวนี้น่าจะดีกว่า <laughs>
อ๋ออันนี้เปิด ดีกว่าแหละโอ้ยนี่ไงกันแบบกันสุด
กันฝนกันอะไรได้เลยนะดูจากแบบพื้นผิวนะทุกคนผ้าน่าจะดีกว่า
นี่หมดแล้วเหรอหมดแล้ว
โอ้แล้วมันดูความมืดความอะไรแบบนี้
อันนี้น่าจะนอนหลับดีดูดีมืดยังมืดเฮ้ยแต่มันกว้างอยู่มันยาวมันยาวนี่มันเปิดมันจะเปิดเป็นตัว
กว้างใช่ไหม
B ตัว C อ่ะมันเขาเรียก
อันนี้มันจะรู้สึกว่ามันเป็นยาวๆนะถ้าดูจากในกล้องน่าจะเห็นแล้วก็จะมีตรงตรงนั้นนะที่เป็นอากาศเข้าตรงหัวหัวเวลาเรานอน
อ๋อ
อันนี้มันจะเรียวๆยาวๆอืม
เหมาะแก่หน้าหนาวอะแล้วก็หน้าฝนแต่ฝนก็จะอบๆนิดนึงหนาวคืออยู่รอดแน่ๆ
ใช่ หนาวฝนคือฝนตกหนักๆก็แบบ <laughs> ไม่ต้องกลัวทุกคนถึงน้ำจะท่วม
เออใช่ตอนนั้นไปไหนอะที่ฝนตกอะ
อืม
ไอ้นั่นหรือเปล่าไร่ฝนเทียมมา
อ่าใช่ใช่
ที่ฝนตกเลยทางเละๆไม่เป็นอะไรอะ
ฝนตกหนักๆก็คือแบบไม่เป็นไรนะครับอันนี้กว้างสูงอันนี้ก็จะเป็นยาวๆเรียวเหมาะสำหรับ <laughs> หนาว
<laughs> ก็เนี่ย <laughs> ไม่มีเสา
ให้เลือกก็ตามฤดูแล้วกันนะครับทุกคน
ใช่เพราะว่าเราไม่สามารถใช้เต็นท์เดียวได้หรอกทุกคนเผื่อไปเจอฝนเงี้ยทำไงอะขึ้นเหนืออย่างเงี้ยหนาว
แต่ก็แล้วแต่คนนะว่าแบบเผื่อใครมอไซค์ต้องการสายเบาใช่ไหมล่ะ
ใช่
แต่ถ้าสายเบาก็จะเป็นตัวนี้
อืมเบาทั้งขนาดและน้ำหนักราคาก็แตกต่างกันนิดหน่อยเพราะว่าอันนี้มันจะได้ความเบาไงแต่อันนี้ก็คือตาม step เลยของแข็งแรงมันก็ต้องหนักอ่ะ
เต็นท์อ่ะ ส่วนมากยิ่งเบาราคาก็จะยิ่งสูง
<laughs> ใช่
เออยิ่งเบาอ่ะ
อันนี้สำหรับแบบเต็นท์สองคนสามคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่
แต่ถ้าบางคนเขาก็แนะนำเป็น สาม เอ็กซ์ แอล นะทุกคนก็จะ
อ๋อมันจะกว้างกว่านี้
กว้างกว่านี้นะครับ
หายใจออกกว่านี้อ่ะ
ใช่แล้วมันก็จะมีที่เก็บของเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย
อ๋อฮะแต่อันเนี้ยเก็บใต้ใต้ตีนไง
อ่ เก็บใต้บริเวณเก็บด้านนอกออกมานิดนึง
ด้านนอกนี่ถ้ากางจริงๆมันก็จะออกมาไง
ใช่แล้วก็จะมีพื้นที่เก็บของแต่ตัวเนี้ยข้างในก็มีนะ
เออกว้างเลยข้างในแบบมันกว้างมากหรือจะเก็บข้างนอกก็ได้
โอเคครับทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะก็น่าจะเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจนะครับสำหรับมือใหม่หรือคนที่กางเต็นท์แล้วแบบชอบเต็นท์ของสองยี่ห้อนี้แล้วกันนะครับก็
คือจริงๆแล้วอ่ะเวลาเราพับเก็บอ่ะขนาดมันความความยาวมันไม่ได้ต่างกันมาก
อืม
มันสามารถใช้ในฟอร์ซ่าได้
ใช่เก็บในฟอร์ซ่า
แค่น้ำหนักต่างกันแต่ว่าในเวฟอ่ะได้ก็
ความยาวมันได้เท่าๆกัน
ก็ขึ้นข้างบน
เวลาเราพับเก็บ ใช่ใส่บนกล่องอะไรสำหรับสายมอเตอร์ไซค์ถ้าเป็นรถยนต์ส่วนมากก็จะเป็นสำหรับคนเหมาะอย่างเริ่มต้นอะไรแบบนี้เพราะว่าถ้านานๆไปก็เหมือนเป็นบ้านบ้านหลังหนึ่ง <laughs> เออบ้านหลังหนึ่งแล้วนะครับโอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อยาก นะคะ บ้านแคมป์อ่ะ อยู่บนรถนะ ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบา ย